แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 107 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 แสดงวิธีหาผลบวก โจทย์นะคะ 59 บวกด้วย 9 วิธีทำตัวตั้ง 59 ตัวบวก 9 ทำการบวกหลักหน่วย 9 บวกด้วย 9 9 ไว้ในใจ 9 กลางออกมา นับรวมกัน 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ใส่ 8 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 5 มีตัวบวกไหมคะ ไม่มี 5 ทดอีก 1 เป็น 6 ได้ 68 ตอบ 68 ข้อต่อไป 6 บวกด้วย 38 วิธีทำตัวตั้ง 6 ตัวบวก 38 ทำการบวกหลักหน่วย 6 บวกด้วย 8 6 กับ 8 อะไรมากกว่ากันคะ 8 8 ไว้ในใจ 6 กลางออกมา นับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ใส่ 4 ทด 1 3 มีตัวบวกไหมคะ ไม่มี 3 ทดอีก 1 เป็น 4 ได้ 44 ตอบ 44 ข้อต่อไปนะคะ 77 บวกด้วย 16 วิธีทำตัวตั้ง 77 ตัวบวก 16 ทำการบวกหลักหน่วย 7 บวกด้วย 6 7 กับ 6 อะไรมากกว่ากัน 7 7 ไว้ในใจ 6 กลางออกมา นับรวมกัน 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 7 บวกด้วย 1 เป็น 8 8 ทดอีก 1 เป็น 9 ได้ 93 ตอบ 93 ข้อต่อไป 45 บวกด้วย 55 วิธีทำตัวตั้ง 45 ตัวบวก 55 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวกด้วย 5 5 ไว้ในใจ 5 กลางออกมา นับรวมกัน 5 แล้ว 6 7 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 ทำการบวกหลัก 10 4 บวกด้วย 5 4 กับ 5 อะไรมากกว่ากันคะ 5 5 ไว้ในใจ 4 กลางออกมา นับรวมกัน 5 แล้ว 6 7 8 9 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ได้ 100 ตอบ 100 ต่อไป 8 บวกด้วย 48 วิธีทำตัวตั้ง 8 ตัวบวก 48 ทำการบวกหลักหน่วย 8 บวกด้วย 8 8 ไว้ในใจ 8 กลางออกมา นับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 ใส่ 6 ทด 1 4 มีตัวบวกไหมคะ ไม่มี 4 ทดอีก 1 เป็น 5 ได้ 56 ตอบ 56 ต่อไป 33 บวก 19 วิธีทำตัวตั้ง 33 ตัวบวก 19 ทำการบวกหลักหน่วย 3 บวกด้วย 9 3 กับ 9 อะไรมากกว่ากันคะ 9 9 ไว้ในใจ 3 กลางออกมา นับรวมกัน 9 แล้ว 10 11 12 ใส่ 2 ทด 1 3 บวก 1 เป็น 4 ทดอีก 1 เป็น 5 ได้ 52 ตอบ 52 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง